มันบ่ถูกต้องอะค่ะพอ ลิ้นจี่ออกเยอะซึ่งหน่วยราชการเปิ้นก็ฮู้ว่าแล้วปีนี้จะลิ้นจี่จะออกเยอะแต่มาตรการมาจ้าอู้ถึงจะแต่นะคะพอเวลาเนี่ยลิ้นจี่เห็นผลแล้วจะเก็บอยู่แล้วเพิ่งมาปรึกษากันว่าควรจะทำจะใดอะค่ะ ไปนะคะแต่เขายัง
นางสาวลาวัลย์บอกอีกครับว่าตอนนี้เกษตรกรกำลังรอมาตรการการช่วยเหลือจากรัฐบาล หากราคาลิ้นจี่ยังตกต่ำไปมากกว่านี้นะครับชาวสวนลิ้นจี่ก็คงจะใช้มาตรการกดดันรัฐบาลเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
อาจจะ แต่นี่คือเขาเองเขาก็กลัวว่า เขาจะควบคุมชาวสวนเองไม่ได้นะคะว่าจะเกิดการไปปิดถนนก็อย่างก็ซึ่งณเวลาเนี่ยสมาคมชาวสวนลิ้นจี่คือแบบต้องการมากเลยนะยิ่งจะทำให้เศรษฐกิจแย่ลงไป
ในส่วนของลิ้นจี่ที่เริ่ม
สำหรับสาเหตุที่ทำให้ราคาลิ้นจี่ของจังหวัดเชียงรายตกต่ำนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากเกษตรกรปลูกลิ้นจี่กันมาก ประกอบกับ มีลิ้นจี่ดอยนะครับซึ่งปลูกกันมากบนพื้นที่สูง โดยส่วนใหญ่ไม่มีการดูแลนะครับปล่อยให้เติบโตตามธรรมชาติ ที่สำคัญผลผลิตกลับออกสู่ตลาดก่อนนะครับแต่ไม่มีคุณภาพ คือผลมีขนาดเล็กมีแมลงกัดกิน แล้วก็มีรสเปรี้ยวนะครับทำให้เก็บขายในราคาถูกได้ แต่เมื่อผู้บริโภคซื้อไปแล้วผิดหวังนะครับก็ทำให้ความนิยมลิ้นจี่น้อยลงไปด้วยครับ
มันก็เลยเป็นเหตุที่ว่า พอทุกคนลิ้นจี่ที่บ่มีคุณภาพไปตลาดแรกให้แล้วเองค่ะคนกินก็มีความรู้สึกแบบประทับใจในลิ้นจี่นะคะก็เลยทำให้ลิ้นจี่ยิ่งแย่ขายบ่ออกเลยค่ะถึงเวลาที่มีลิ้นจี่คุณภาพไปแล้วเนี่ย มันก็ คือทำตลาดลำบากอะค่ะ
จังหวัดเชียงรายนะครับมีเกษตรกรปลูกลิ้นจี่กว่า 3,000 รายนะครับโดยปีนี้พบว่าลิ้นจี่ติดดอกออกผลมากกว่าปีที่ผ่านมาคาดว่าจะมีลิ้นจี่ออกสู่ตลาดมากกว่า 20,000 ตัน ส่วนที่จังหวัดพะเยานะครับเกษตรกรผู้ปลูกลิ้นจี่ในตำบลศรีถ้อย อำเภอแม่ใจนะครับก็ได้รับผลกระทบจากราคาลิ้นจี่ตกต่ำเช่นกันเนื่องจากขณะนี้นะครับลิ้นจี่ขายกันตามท้องตลาดตกอยู่ที่กิโลกรัมละ 10-12 บาทเท่านั้นนะครับขณะที่รัฐบาลก็ยังไม่เข้ามาแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรทั้งๆที่มีการปิดถนนประท้วงมาแล้ว
ถ้าปกติและโดยทั่วไปเนี่ย
2 ครั้งครับ
ราคาสักเท่าไหร่ครับถึงเกษตรกรถึงจะอยู่ได้เนี่ย
ประมาณ15 บาทครับ15 บาทเช้าอย่างนี้อยู่ได้นะ
นอกจากจะประสบปัญหาราคาลิ้นจี่ตกต่ำแล้วนะครับตอนนี้ชาวสวนลิ้นจี่ต้องเร่งเก็บผลผลิตนะครับเพราะว่าลิ้นจี่เริ่มสุกหากเก็บไม่ทันนะครับก็จะเน่าเต็มต้นดังนั้นจึงแก้ปัญหาโดยการให้คนงานนะครับเก็บลิ้นจี่ไปขายแบ่งเงินคนละครึ่งแทนการจ้างเก็บครับ
ตอนนี้ยังสวนที่ใกล้เนี่ยมันเลยต้องแบ่งเกินกับคนงานอ่ะ สมมติได้2,000นะคนงานเอาไป1,000เดี๋ยวเจ้าของมัน แล้วกาปุ๋ยกาอย่างนี้มาขายพอ
จังหวัดพะเยานะครับมีพื้นที่ปลูกลิ้นจี่ทั้งหมด 21,500 กว่าไร่นะครับโดยอำเภอแม่ใจเป็นพื้นที่ที่ปลูกลิ้นจี่มากที่สุดคือ 15,000 กว่าไร่นะครับคาดว่าจะมีผลผลิตออกสู่ตลาดถึง 14,000 กว่าตันครับ ปัญหาราคาลิ้น